เย็นมาได้เวลาก็เข้าครัวอีกเหมือนเดิมครับวันนี้ครับ ทำกับข้าวมื้อเย็น วันนี้เป็นผัดกะเพราหมู ไร้น้ำมันครับ น้ำที่เห็นนี่เป็นน้ำออกจากหมูที่เรารวนหมูนะครับเราไม่ใส่น้ำมันครับ เราเน้น ที่ว่าให้ใส่น้ำมัน เพราะว่าหมูมันก็จะมีมันอยู่แล้วครับ น้ำนี่เป็นน้ำออกจากหมูมาเราก็ผัดพริกแกงเลยครับ ผัดให้มันเดือดๆสักพักพอมันหอมๆเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ พอพริกแกงเราหอมได้ที่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ แซ่บๆอยู่แล้ววันนี้ ผัดกะเพราหมู ผัดกะเพราหมูสับ ข้าวร้อนๆผัดกะเพราราดเข้าไปโอ้โหอร่อยมากเลยท่านผู้ชม แค่ยังไม่ได้ปรุงเครื่องก็หอมขึ้นมาแล้ววันนี้ แซ่บๆเลยวันนี้ กินข้าวด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ พี่น้องชาวเลียวชาวชาวเฟซบุ๊ก ชาว ยูทูบ มาครับเย็นๆนี้ครับ อร่อยอร่อยด้วยกันเลย
มีร้านของชำ
ครับเครื่องปรุงปรุงลงไปเลยครับตามใจชอบครับ เราไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ชอบแบบไหนเราก็ปรุงแบบนั้นครับ ใส่น้ำตาลตามลงไปเมื่อกี้น้ำมันหอยลงไปแล้ว ตามด้วยซีอิ๊วขาวลงไปนั่นแหละครับ ตามด้วยน้ำปลาน้อยหนึ่งชูรสนิดหนึ่ง ชูรสยิ่งใส่มากยิ่งแซ่บมากครับ นะใส่ลงไปยิ่งแซ่บ ใจใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยก็ไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ ตามด้วยน้ำปลาครับใส่ลงไปเลย จากนั้นเราก็ยั่วยั่วยั่วให้มันเข้ากันครับท่านผู้ชมครับนั่นแหละ ยั่วไปยั่วมายั่วซ้ายยั่วขวาครับ น้ำจากที่เราเห็นเยอะๆเมื่อกี้นี้มันก็แห้งลงแล้วครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม เหลือน้ำนิดหน่อยพอไว้จะคลุกข้าว แซ่บๆนั่นนะความอร่อยครับท่านผู้ชมก็ชิมดูก่อนครับเดี๋ยวใบกะเพราใส่ทีหลังครับ ไม่ค่อยเค็มหรือไม่ค่อยเค็มเพิ่มน้ำปลาได้ครับของเราครับ สูตรของเราคืออร่อยตรงไหนเราทำอย่างนั้นนะครับ เพิ่มน้ำตาลนิดนึงชอบหวาน นั่นนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับเร่งไฟขึ้นมาหน่อยครับให้ไฟแรงๆหน่อยครับ จะได้ความหอมจากกระทะ ผัดกะเพรานี่ถ้า ไฟไม่แรงนี่ก็หมดท่าเลยหมดอร่อย ผัดให้ไฟลุกท่วมกระทะเลยยิ่งอร่อยครับ บางคนก็จะใส่ซีอิ๊วดำ ให้มันสีออกสีดำๆสีมีมีสีดำๆแต่เราไม่ค่อยชอบครับเราก็ใส่นิดหน่อย ครับ
พอแล้วมั้ง
จากนั้นเราก็ใส่ใบกะเพราได้เลยลงไปเลย นั่นนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันทีนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ใบกะเพรามันจะน้อยไปหน่อยครับเพราะว่าเกิดไม่ทันครับ ใบกะเพราของเราก็ ทำอยู่เรื่อย เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหน่าแซ่บไหมครับ มาครับมาครับ แซ่บๆด้วยกันนะครับวันนี้ครับ ผัดกะเพรา หมูสับครับ โอ้โหมีลูกโดดตบท้ายอีก โอ้โหสุดยอดเลย ไม่ต้องพูดถึงเลยครับพริกอันนี้ เขาเรียกพริกอะไรนะ พริก พริก
พริกยาวพริก
พริกกะเหรี่ยงพริกอะไร โอ้โหเผ็ดไม่ฟังใครเลยพริกอันนี้
พริกยาว ไม่ใช่พริก
มาครับมาครับกินข้าวด้วยกันครับวันนี้ครับ
พริกใหญ่
แซ่บๆเลยครับ
พริกใหญ่